ป๊าป๊ากำลังทำอาหารเช้าให้น้องอเล็กนะคะ ตื่นขึ้นมาเพิ่นบ่นว่าหิวนะคะ ป๊าป๊าก็เลยจะทำแซนด์วิชให้นะคะ สวัสดียามเช้า Morgen สวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อยลูก
สวัสดีครับ
หนูหิวเหรอ ป๊าป๊าทำอะไรให้คะ
Toast.
Toast วันนี้มาม่าว่าจะลองทำไอ้นี่ อยากกินอะไรนะ ปาท่องโก๋ นี่นานแล้วที่ไม่ได้กินเนาะ ก็เลยว่าจะเอาแป้งออกมาไว้ก่อนนะคะนี่ แป้งออกมาไว้ก่อน เดี๋ยวจะพาน้องอเล็กเฮ็ดปาท่องโก๋กินวันนี้นะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายๆ เขามีโปรแกรมจะไปบ้านลุงกับป้าเนาะ เช้านี้ก็เลยแบบ เดี๋ยวจะเฮ็ดปาท่องโก๋กินกับอหย่างอะ มีสังขยาอยู่ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะเฮ็ดปลาร้าเจ เออ นั่นแหละ มื้อนี้ว่างๆ เนาะ เดี๋ยวจะเฮ็ดปลาร้าเจนะคะ เดี๋ยวบ่ายๆ จะต้องไปบ้านลุงกับป้า เนื่องจากว่าวันเกิดเพิ่นนะคะ แต่ว่าเกิดแต่เมื่อวานนั่นแหละ เพิ่นบ่อยู่นะคะ ก็เลยจะพากันไปมื้อนี้นะคะ What Zwiebeln?
7 Uhr.
น่ากินจังเลย
Ist jetzt, jetzt oder wie?
ว้าว หอม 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 ให้มาม่ากินด้วยได้เปล่าเนี่ย โอเค โอเค Danke, danke.
Bitte.
อ่ะ กินเยอะๆ
You want only, but you want only one time essen, you want to essen here what?
Half oder?
Yeah.
โอเค มาม่าไม่กินหรอก มาม่าพูดเล่นเฉยๆ อ่ะ กินเลยหนูอ่ะ โอเค <laughs> อุ่น ร้อนใช่ไหมล่ะ ค่อยๆ กิน มาม่าบอกว่าเป่าด้วยทุกครั้งที่หนูกินอ่ะ เออ ข้างในร้อนนะลูก ป๊าป๊าเพิ่งเอาออกจากเตาใหม่ๆ เลย ร้อนๆ ชีสน่ะ ยิ่งชีสแบบเจอร้อนๆ น่ะลูก <laughs> ขึ้นมาหน้ายังไม่ล้าง ผมยังไม่หวีเลย ดูอ่ะ ผมฟูกี้อยู่บนหัวหนูเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ทำอะไรครับ
ไปทำนอน
คั่วข้าวคั่วครับ
โอเค
นี่ วันนี้หม่าม้าจะพาน้องอเล็กทำปลาร้าเจนะคะ ก่อนอื่นเราต้องคั่วข้าวคั่วก่อนนะคะ ฮะ
Hier.
ยัง อันนั้นเอาไว้ก่อนทีหลัง
โอเค
อือฮึ วันนี้เราทำอันนี้ก่อน ตอนนี้ทำอันนี้ก่อน คั่วข้าวคั่วไว้รอให้เย็น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตัดผมให้ป้าป๋ากันวันนี้นะคะ ระหว่างรอข้าวคั่วเย็นเนาะ หลังจากนั้นตัดผมเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาน้องอเล็กมาเฮ็ดน้ำปลาร้าเจ เอาไว้ตำส้มตำ เอาไว้ทำอะไรก็แล้วแต่ ขนมจีน ยำนู่นนี่นั่นได้หมดนะคะ ประมาณนี้เนาะ ฮัลโหล ก็เอ้ยก็ไก่
Okay.
แอน
Okay, I don't know.
วิดีโอมื้อนี้แม่จ๋าทดลองใส่แท็บเล็ตถ่ายนะคะ อันนี้ข้าวคั่ว อันนี้จะเอาไว้ใส่น้ำปลาร้าเจ แต่ว่าตรงนี้แม่จ๋าจะคั่วเอาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะ ใส่ใบมะกรูดใส่หยังหอมๆนะ แต่ว่าปลาร้าเจนี่เขาจะบ่ใส่ใบมะกรูดนะคะนี่ จะใส่แต่ข้าวคั่ว แต่ว่าข้าวเนี่ยคือข้าวสารยี่ห้อนี้มันแข็งค่ะพี่น้อง หุงกินบ่ได้ แม่จ๋าก็เลยแบบไหนๆได้คั่วแล้วก็เลยจะคั่วให้หมดเลยนะคะ ข้าวมันแข็งค่ะพี่น้อง หุงกินบ่ได้เนาะ อันละ ก็ปั่นๆแล้วก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้ ได้กินโดนค่ะ คือเฮาคั่วสดๆใหม่ๆนั่นแหละนะคะ นี่นะคะ
หลังจากที่คั่วข้าวคั่วสุกได้ที่แล้ว เหลืองสวยงามตามที่เฮาต้องการแล้วนะคะ แม่จ๋าก็จะเอาข้าวคั่วของเฮามาปั่นค่ะ แต่ก่อนปั่นก็ต้องปล่อยให้ข้าวคั่วของเฮาเย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอามาปั่นนะคะ เฮาก็จะปั่นให้แบบมักละเอียดระดับไหนก็จัดไปค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็คือเดี๋ยวเฮาจะเอาส่วนผสมทั้งหมดก็คือเต้าเจี้ยว 1 ขวด แล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 ขวดนะคะ ส่วนผสมก็คือ 1 ต่อ 1 อัตราส่วนเท่ากันค่ะพี่น้อง เท่ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาเทรวมกันตรงนี้นะคะ เราจะเอาไปใส่เครื่องปั่นนะคะ เหตุผลที่เราจะเอาเต้าเจี้ยวกับซีอิ๊วขาวไปปั่นก็เนื่องจากว่า เพราะว่าเต้าเจี้ยวขาวเขาเป็นเม็ดค่ะ เราจะต้องเอาไปปั่นให้เม็ดเต้าเจี้ยวของเขาละเอียดนะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับข้าวคั่วเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเราจะปั่นในส่วนของเต้าเจี้ยวก่อนนะคะ หลังจากที่ปั่นเต้าเจี้ยวกับซีอิ๊วขาวนะคะ ผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เนียนแบบนี้เลยนี่ เห็นบ่ น้ำที่ได้ออกมาก็จะเนียนแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็เติมข้าวคั่ว หรือว่าเราจะเติมข้าวคั่วตอนนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะเติมตอนนี้เลยแค่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง แล้วก็คนให้ข้าวคั่วของเราบ่ให้เขาจับก้อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเติมข้าวคั่วลงไปค่ะ ข้อควรระวังก็คืออย่าเติมข้าวคั่วไปเยอะ เพราะว่าข้าวคั่วของเราเดี๋ยวเขาจะอืดค่ะพี่น้อง เราต้องค่อยๆเติม มักเข้มขนาดไหนก็เติมเอากับข้าวคั่วนะคะ หลังจากใส่ข้าวคั่วลงไปแล้ว เราก็จะต้มไปแค่ว่าให้ข้าวคั่วของเราสุกแค่นั้นก็พอค่ะพี่น้อง แล้วก็ปิดไฟรอเย็นก็บรรจุใส่ขวดไว้เลยเนาะ สำหรับใครจะเติมผงโกโก้หรืออะไรก็สามารถเติมได้ตอนนี้เลยนะคะ แม่จ๋าเติมลงไปแล้วค่ะ เป็นช็อกโกแลตสามก้อนค่ะ
ระวังร้อนนะลูก ซด เป่าด้วยเวลาหนูซดน้ำซุปอ่ะ มื้อเช้าเพิ่นกินแซนด์วิชไปแล้ว เมื่อวานเฮ็ดต้มยำไก่ให้ มื้อนี้ก็เลยแบบว่าเฮ็ดเป็นอ่อมให้ค่ะพี่น้อง อ่อมเห็ดใส่ไก่ใส่หยังเนาะ เพิ่นอยากกินเห็ด นั่นแหละแม่จ๋าก็เลยเปลี่ยนเมนูให้ แต่ว่าเป็นอ่อมค่ะมื้อนี้ กินเยอะๆ เยอะไหม เยอะเลย โอเค ไปละ บายก่อน
Bye bye.
บาย ระวังร้อนนะลูก หนูตักเห็ดได้ไหมน่ะ ตักได้บ่เห็ด เดี๋ยวมาม่าตักให้มา เห็ด มักแต่มักเห็ดเข็มทองนั่น <laughs> มาม่าบอกว่าเป่าก่อนมันร้อน โอเค เดี๋ยวมาม่าช่วยดีกว่ามา นี่ก็เย็นแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับน้ำปลาร้าเจของเฮาเนาะ หลังจากที่เฮาต้มแล้วก็ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ เฮาก็จะมากรอกใส่ขวดได้แบบนี้ ก็คือแบบหนึ่งขวดหนึ่งขวดปริมาณเท่ากันค่ะพี่น้อง แล้วเฮาเทรวมกันก็ไปเฮ็ดตามที่แม่จ๋าเฮ็ดให้เบิ่งในคลิปนั่นแหละ หลังจากที่เขาเย็นเฮาก็จะเอามาใส่ขวดแบบนี้เนาะ แล้วก็แม่จ๋าก็จะตั้งไว้ในห้องปกติแบบนี้แหละ ในห้องครัวอหย่างนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ บ่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้แบบนี้กินได้โดนมากค่ะ คือครั้งล่าสุดแม่จ๋าเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งก็คือนานมากๆแล้วจำบ่ได้นะคะ แล้วก็คือหมดนะคะ เขาหมดกินแล้วก็ แต่ครั้งล่าสุดที่เฮ็ดไปก็คือหมดแล้วนะคะ แบบเก็บได้นานมากๆ บ่มีการเน่าเสียค่ะพี่น้องนี่ ตรงนี้ก็คือแบบกินได้โดนคือกันค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ เฮาจะเอาไปเฮ็ดเมนูหยังก็อร่อยค่ะพี่น้อง ตำแตงตำถั่ว หรือว่าเอามาเฮ็ดน้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าไปซาวขนมจีนก็แซ่บค่ะพี่น้อง นี่แซ่บหมด แล้วถ้าเกิดผู้ใดบ่ชินบ่มักก็สามารถผสมกับปลาร้าก็ได้นะคะ ปลาร้าแท้ๆ หรือว่าจะใส่กะปิใส่หยังก็ได้ เออ นั่นล่ะ แต่ว่าแม่จ๋าบ่ค่อยอันนี้กับปลาร้าปานใดนะคะ นั่นล่ะ ก็เลยอีกอย่างหนึ่งคือเขาหาซื้อยากนำแหละ แล้วก็ยี่ห้อที่มักคือบ่มีนะคะ แม่จ๋าก็เลยเฮ็ดน้ำปลาร้าเจกินเอง แล้วทีนี้ก็ติดใจค่ะพี่น้อง ก็แซ่บก็นัว ทีนี้แม่จ๋าก็เลยบ่ขวนขวายหาน้ำปลาร้าแท้อีกต่อไปค่ะพี่น้อง นี่แหละ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สะดวกดี และเขาก็เฮ็ดได้ทุกเมนูนะคะ เหมือนปลาร้าจริงเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ นั่นล่ะ ก็เอาไปดัดแปลงเอาค่ะพี่น้อง สำหรับใครที่มักเฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วบอง นู่นนี่นั่นหยังได้หมดนะคะ นั่นล่ะ และตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เฮากำลังจะไปบ้านลุงกับป้าค่ะ ที่ว่าเจอกันในคลิปเนาะ ล่าสุดที่พาเพิ่นไปกินอาหารที่ร้านอาหารเอเชียนั่นแหละ เออ เมื่อวานเนี่ยเป็นวันเกิดเพิ่น พอดีเพิ่นบ่ได้อยู่นะคะ เพิ่นไปเวียนนาแล้วเพิ่นกลับมาแล้ว ทีนี้มื้อนี้ก็เลยว่าจะไปดื่มกาแฟบ้านเพิ่น ไปทักทายอวยพรวันเกิดเพิ่นจักหน่อยนะคะ และในระหว่างที่นั่งถ้าเวลาที่จะไปบ้านลุงกับป้าเนาะ แม่จ๋าก็เลยเฮ็ดวิดีโอต่อให้จบค่ะพี่น้องนี่ ปลาร้าก็เอามาใส่ขวดอิหยังเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้แม่จ๋าลืมบอกนะคะ น้ำปลาร้าเจที่แม่จ๋าเฮ็ด ปกติคือแม่จ๋าจะใส่โกโก้ เพื่อเพิ่มให้น้ำปลาร้าเจของเฮามีสีสวยนะคะ มีสีเข้มข้นขึ้น เวลาเฮาตำส้มตำน่ะ มันจะน่ากินนะคะ ทีนี้คือโกโก้ ผงโกโก้ของเฮาน่ะหมด แล้วมีหลายๆคนถามมาว่าบ่ขมติใส่ผงโกโก้ คือผงโกโก้ก็มีหลายระดับค่ะพี่น้อง ก็ใส่ดีๆแน่นะคะ เขาก็จะบ่ขมนะคะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผงโกโก้หมดนะคะ แม่จ๋าก็เลยทดลองเอาอันนี้ใส่แทนนะคะ เป็นช็อกโกแลตที่ว่าใช้สำหรับทำขนมนะคะ แม่จ๋าใส่เข้าไปสามก้อนนะคะ หนึ่งก้อนเขามีปริมาณบอกอยู่นี่ว่าจักกรัมนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าทดลองใส่ไปสามก้อน ตอนแรกใส่ก้อนหนึ่งก่อนเขาโอเค รสชาติบ่เปลี่ยน ก้อนสองโอเค รสชาติบ่เปลี่ยน แม่จ๋าก็เลยใส่ก้อนสาม ทีนี้ใส่ลงไปสามก้อน สีสันเขาก็สวยงาม และช็อกโกแลตเฮาก็คือแบบบ่มีความขม บ่หวาน บ่มัน บ่หยังค่ะ พี่น้อง ก็คือเข้ากันกับปลาร้าเจของเฮานะคะ แล้วก็เคยมี FC หลายๆ คน บางคนเพิ่นคอมเมนต์มาว่า ให้ลองใส่เป็นเห็ดแห้งเข้าไป จะซอยลดระดับความเค็มของน้ำปลาร้าเจของเฮานะคะ คือแม่จ๋าก็ลืมไป เฮ็ดแล้วแล้วจั่งมาคิดพ้อเนาะ นั่นล่ะ เขาจะมีความหวานของเห็ดนะคะ เฮ็ดให้น้ำปลาร้าเจของเฮาหอมแล้วก็น่ากินเพิ่มยิ่งขึ้น แล้วก็บ่เค็ม สวัสดีครับก่อน กำลังจะไปบ้านลุง และที่นี่คือการที่น้ำปลาร้าเฮาเค็ม พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ส่วนผสมที่เฮาเอามาใส่อ่ะ เป็นอีหยังอ่ะ ส่วนผสมที่เฮาจะเอามาใส่ เฮาต้องเบิ่งนะคะ ว่าสูตร 1 สูตร 2 เขาจะมีความเค็มบ่เค็มต่างกันค่ะพี่น้อง เฮาสังเกตเบิ่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งแม่จ๋าเก็บไว้ในอุณหภูมิแบบนี้เลย บ่มีการเสียค่ะ พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว เวลาเฮาเอาไปเฮ็ดกับข้าว เฮาก็ลองดัดแปลงเอาค่ะ นั่นล่ะ มันก็จะลดความเค็มความหยังได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวของแม่จ๋าคือโอเคมาก บ่ได้เค็มเกินไป แบบว่า คือจั่งเฮาไปใส่ส้มตำ หรือเฮาไปใส่น้ำปลาร้าที่เป็น เฮ็ดเป็นน้ำปลาร้าซาวขนมจีนน่ะ คือใส่ผัก ใส่ผงปรุงรส ใส่นู่นนี่นั่นไป คือในกรณีที่ใครไม่ได้กินเจโดยตรง คือบ่ได้เน้นแบบเคร่งครัดอิหยังประมาณนั้นเนาะ นั่นล่ะ เฮาก็สามารถได้นะคะ พี่น้องดัดแปลงเอาค่ะ แต่ว่าบางครั้งแม่จ๋าก็จะต้มสับปะรดใส่นำค่ะ สับปะรดก็จะเพิ่มความหวาน แล้วเพิ่มให้สีสวยอย่างประมาณนี้นะคะ นั่นล่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปบ้านลุงกัน เอามา สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน ไปกันละ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม รับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ บาย
บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Here, not.
อืม
Here.